ข้าวจะต้องรอประมาณ 15-20 นาทีนะคะทุกคน มาถึงก็มาลงชื่อมากี่คน อย่างเช่นแอนมานี่เราก็รีบกินนะคะ รีบกินแล้วก็รีบออกไป 10 นาทีค่ะของแอนกินไม่เคยถึง 10 นาทีนะคะ อย่างมากก็ 5-6 แต่อีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้ไม่เธอสั่งอาหารได้เลยฉันกินเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวอาหารเธอมาฉันกินเสร็จพอดีนะ ต้องมีน้ำใจทุกคน เพราะว่าทุกคนก็มีแอปเปิ้ลมีกล้วยนะคะ แต่แอนเอามีประมาณ 10 อย่างนะทุกคน แต่ว่าแอนกินแค่ 3 อย่างนะคะ ก็คือแตงโมแล้วก็แคนตาลูปนะคะ กินแค่ค่ะแก้วแรกของวันนะคะ พร้อมมากทุกคน วันนี้กะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ 7 นาทีไม่ถึง 10 นาทีนะคะ รีบกินรีบไปเพราะว่าเราก็รู้ว่าเพื่อนก็หิวเหมือนกัน แล้วหน้าร้านก็คือยุ่งมาก ลูกค้าก็ไปจ้า ชีวิตแม่ค้าหายใจลึกๆ กินแบบไม่ได้อาทิตย์ร้านจะยุ่งมากนะคะ จอดรถไกลนิดนึงนะคะ เพื่อว่าหน้าร้านเอาไว้ให้ลูกค้าจอดทุกคน อยู่ใกล้ๆห้างเหนื่อยเหนื่อยทุกคนทุกคนทั้งเหนื่อยทั้งหิวนะคะ การรับเงินนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ สีทำได้ทุกอย่างทุกคน บางทีสีก็ไม่อยากทำแต่สีก็ทำได้จ้า <laughs> ไปเติมพลังแล้วก็ไปเว้าแล้วก็ไปสู้ แต่อีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้ไม่หมดนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นผลไม้รวมในถ้วยนะคะ ก็จะมีแคนตาลูปสีขาวสีเขียว มีสับปะรดมีบ้านหลังสีฟ้าเลย ยังไม่ทันเปิดร้านนะคะ 8 โมงลูกค้าเข้าแถวรอแล้วจ้า ลูกค้าเยอะมากนะคะ โต๊ะนะคะ 15-20 นาทีถึงจะมีที่นั่งนะคะทุกคน Who come first sit first ใครมาก่อนได้นั่งนาที 7 นาทีไม่ถึง 10 นาทีนะคะ รีบกินรีบไปเพราะว่าเราก็รู้ว่าเพื่อนก็หิวเหมือนกัน แล้วหน้าร้านก็คือยุ่งมาก ลูกค้าก็หายใจ หัวใจคือรักในอาชีพนี้มาก <laughs> มีเวลา 10 นาทีทุกคน อันนี้มื้อแรกของวันนะคะ บ้านแอนทำงานนะคะ จะต้องมาเขียนชื่อแล้วก็มาลงเวลานะคะ ประมาณ 15-20 นาทีถึงจะได้นั่งแต่อีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้ไม่ งานเยอะมากงานล้นมือทุกคนพยายามจะจัดสรรให้ลงตัว แต่ก็เอาเหอะ วนไปทุกคนมีอะไรก็ทำหายใจทุกคนเอ้ย ชีวิตไม่ได้ลำบากนะคะ มีความสุขล้วนๆ <laughs> ความสุขของสาวแอนเลยร้านแอนทำงานนะคะ จะต้องมาเขียนชื่อแล้วก็มาลงเวลานะคะ ประมาณ 15-20 นาทีถึงจะได้นั่ง มีแอปเปิลมีกล้วยนะคะ แต่แอนเอามีประมาณ 10 อย่างนะทุกคน แต่ว่าแอนกินแค่ 3 อย่างนะคะ ก็คือแตงโมแล้วก็แคนตาลูปนะคะ กินแค่นี้เราก็รีบกินนะคะ รีบกินแล้วก็รีบออกไป 10 นาทีค่ะ พระของแอนกินไม่เคยถึง 10 นาทีนะคะ อย่างมากก็ 5-6 แอนนี่มา 3 คนไปใส่ลูกสาวเราทุกคน ถึงเวลามีโต๊ะ เราก็จะไปเรียกลูกค้าให้มานั่งโต๊ะนะคะทุกคนค่ะแก้วแรกของวันนะคะ พร้อมมากทุกคน วันนี้กะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ วันนี้วันอาใจพร้อมนะจ๊ะ กาแฟ 1 แก้วจ้า กลัวปากนิดนึงทุกคน ใส่นมเยอะๆ ขอแบบเข้มข้นนิดนึงนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทุกคนทุกคน ทั้งเหนื่อยทั้งหิวนะคะ ใครมาเที่ยวก็ต้องแวะมาจ้า นี่นะคะ หัวใจที่รักในอาชีพนี้มาก <laughs> มีเวลา 10 นาทีทุกคน อันนี้มื้อแรกของวันนะคะบะแอนนี่มา 3 คนไปใส่ลูกสาวเราทุกคน ถึงเวลามีโต๊ะ เราก็จะไปเรียกลูกค้าให้มานั่งโต๊ะนะคะทุกคน Popular in Town นะคะ ก็คือเป็นร้านที่ อร่อยและก็โด่งดังในย่านนี้นะคะ ในตัวเมืองนี้นะคะ สวัสดีค่ะ 6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวทุกคน พร้อมกับวันใหม่จ้า ร่างกายไม่พร้อมแต่ยังเข้าแถวอยู่เลยนะคะ บ่าย 1 จะครึ่งแล้ว ลูกค้ายังรอคิวอยู่เลยจ้า กินข้าวนะคะ ร้านที่แอนทำเป็นร้านหัวใจที่รักในอาชีพนี้มาก <laughs> มีเวลา 10 นาทีทุกคน อันนี้มื้อแรกของวันนะคะบา3 อย่างนะนี่ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ กินไปก็มองทางไป กินไปก็มองเพื่อนไป ถ้าเกิดเพื่อนเดินผ่านมาบอกว่า อาทิตย์ร้านจะยุ่งมากนะคะ จอดรถไกลนิดนึงนะคะ เพื่อว่าหน้าร้านเอาไว้ให้ลูกค้าจอดทุกคน อยู่ใกล้ๆ 50 นาทีไม่ต้องตอกบัตร กินกินแล้วก็กินเสร็จแล้วก็รีบกลับมาดูอาหารเองไม่รู้หิวมากทุกคนบ่าย 1นะคะ มื้อแรกของวันแปอีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้ไม่แปอีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้นั่งนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆที่ ห้างสรรพสินค้านะคะ มีงานมีเงินทุกคนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าพักเดี๋ยวก็หายเหนื่อยทุกคน สุดท้ายแล้วเงินเดือนออกเราก็จะ happy กาแฟอีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้นั่งนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆที่ ห้างสรรพสินค้านะคะนี่คะเพราะว่าให้สิทธิคนที่เดินเข้ามาแล้วมาจองด้วยตัวเองนะคะ เราไม่รับจองทางโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าร้านยุ่ง3อย่างนะนี่ก็กินไม่หมดแล้วค่ะ กินไปก็มองทางไป กินไปก็มองเพื่อนไป ถ้าเกิดเพื่อนเดินผ่านมาบอกว่า แก้วแรกของวันนะคะ พร้อมมากทุกคน วันนี้กะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ วันนี้วันอาใจ หัวใจคือรักในอาชีพนี้มาก มีเวลา 10 นาทีทุกคน อันนี้มื้อแรกของวันนะคะบ่ายมาเที่ยวก็ต้องแวะมาจ้า นี่นะคะ มีงานมีเงินทุกคน ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากนะคะ แต่ว่าพักเดี๋ยวก็หายเหนื่อยทุกคน สุดท้ายแล้วเงินเดือนออกเราก็จะ happy กับ Popular in Town นะคะ ก็คือเป็นร้านที่ อร่อยและก็โด่งดังในย่านนี้นะคะ ในตัวเมืองนี้นะคะทั้งหมดนะคะ ผลไม้ก็จะเป็นผลไม้รวมในถ้วยนะคะ ก็จะมีแคนตาลูปสีขาว สีเขียว มีสับปะรด ค่ะแก้วแรกของวันนะคะ พร้อมมากทุกคน วันนี้กะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ วันนี้วันอาการรับเงินนะคะทุกคน สู้ๆค่ะ สีทำได้ทุกอย่างทุกคน บางทีสีก็ไม่อยากทำแต่สีก็ทำได้ที่ร้าน วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ summer แล้วค่ะ ลูกค้าเยอะ ใครมากิน breakfast ที่ร้าน สวัสดีค่ะ 6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวทุกคน พร้อมกับวันใหม่จ้า ร่างกายไม่พร้อมแต่แอนนี่มา3คนไปสายลูกสาวเราทุกคน ถึงเวลามีโต๊ะ เราก็จะไปเรียกลูกค้าให้มานั่งโต๊ะนะคะทุกคนแฟอีกแก้วใหญ่ๆโอ้เยอะนะทุกคนกินไม่หมดนะคะ กินผลไม้ไม่มาเที่ยวก็ต้องแวะมาจ้า นี่นะคะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทุกคนทุกคนทั้งเหนื่อยทั้งหิวนะคะ มันคือร้านยุ่งมาก ชีวิตแม่ค้าทุกคนนี่บ้านหลังสีฟ้าเลย ยังไม่ทันเปิดร้านนะคะ 8 โมงลูกค้าเข้าแถวรอแล้วจ้า ลูกค้าเยอะมากนะคะห้างนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆที่ ห้างสรรพสินค้านะคะนี่จ้า ไปจ้าทุกคนใส่แมสแล้วก็ไปจ้ารักษาสุขภาพนิดนึง นอนดึกตื่นเช้านะคะ ช่วงนี้ทำหลายอย่างมีอะไรก็ยัดใส่ปากอย่างเดียวทุกคน มีไข่ มีขนมปัง มีสตรอเบอรี่แจมนะคะ แล้วก็มีผลไม้อีกหนึ่งถ้วยกระทั่งนะคะ ทุกคนอยู่ใกล้ๆที่ ห้างสรรพสินค้านะคะ ยังเข้าแถวอยู่เลยนะคะ บ่าย 1จะครึ่งแล้ว ลูกค้ายังรอคิวอยู่เลยจ้า กินข้าวนะคะ ร้านที่แอนทำเป็นร้านมาก ในร้านจะมีประมาณ 40 โต๊ะนะคะ 40 โต๊ะ ช่วงนี้ยุ่งใครมาทานก่อนค่ะ ไม่มีการจองใดๆ ผ่านโทรศัพท์ผ่านใครทั้งสิ้น เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยทุกคน ทุกคน ทั้งเหนื่อยทั้งหิวนะคะ แก้วแรกของวันนะคะ พร้อมมากทุกคน วันนี้กะ 8 โมงเช้าถึงบ่าย 2 นะคะ วันนี้วันอา